ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ เปลี่ยนสู่ตัวคุณที่ดีกว่า สำหรับเนื้อหาแรนดอมนะคะ มันเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีความเข้มแข็ง ความอดทน ความเพียรพยายามในชีวิตมามากนะคะ บางคนเป็นคุณแม่นะคะ บางคนกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะแต่งงาน และบางคนอยู่ในช่วงที่ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามในชีวิตมันเหมือนคุณเพียรพยายามมาด้วยตัวคุณเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณมีความสามารถ เป็นสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่คุณออกแรงเหนื่อยกับมันมาโดยตลอด แต่ในช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะ ชัยชนะตรงนั้นเนี่ย มันนำพามาซึ่งความเติมเต็ม ความเต็มเปี่ยมและสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กำลังจะมาถึงนะคะ บางครั้งเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณที่ดูแลคุณ คอยนำทางคุณให้เข้าสู่เส้นชัย หรือหนทางสู่สิ่งที่คุณปรารถนา แล้วมันจะมีเรื่องของการสำแดงตัวตนนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะพยายามโดยที่ไม่ได้นึกถึงว่า คุณเป็นใคร คุณมาด้วยเจตจำนงไหน และคุณทำสิ่งเหล่านั้นเพื่ออะไร คุณแค่ต้องการชัยชนะ ต้องการความสำเร็จ ต้องการสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ ชื่อเสียง เงินทอง การเงิน ทรัพย์สิน คนรัก ครอบครัว อะไรก็ตามที่คุณวิ่งหาและพยายามหนักมาก ถึงวันนี้แล้วนะคะ มันได้ประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งละ แต่หลังจากนี้ค่ะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เขาต้องการนะคะ ให้คุณกลับมาสืบค้นตัวจริงของคุณสักที เพราะวันเก่าๆ ในอดีตที่คุณเคยเป็นน่ะ มันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ บางคนหมายถึงการที่คุณได้ตื่นรู้และไม่สามารถกลับไปมองชีวิตแบบเดิม ในวันเก่าๆที่คุณเคยวิ่งตามกระแสการเงินหรือโลกรอบตัวและบางคนหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต มันทำให้คุณไม่อาจที่จะกลับไปใช้รูปแบบ แพทเทิร์น ชุดความคิดหรือว่าการงานแบบเดิมๆได้อีก แต่เชื่อนะคะว่าคนที่เข้ามาฟังแรนดอมเนี่ย คุณเพียรพยายามกับชีวิตมาหนักมาก และคุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งของชีวิตแล้ว แต่มันเหมือนมันหาจุดยืนไม่เจอนะคะ มันหาโอเอซิส หาความเป็นจริงที่คุณจะเกาะเกี่ยวตัวตนของคุณเอาไว้ไม่ได้ และ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณกลับมาสืบค้นมันจากข้างในนะคะ ไม่ใช่โลกรอบตัวหรือการ วิ่งหาการเงินหรือความสำเร็จจากข้างนอกอีก เพราะคุณได้ทำมันแล้ว ได้สำเร็จแล้ว และคุณรู้แล้วว่ามันไม่ใช่โจทย์แท้จริงข้างในใจ บางคนจะประสบความว่างเปล่าสักระยะหนึ่งเลยนะคะ และบางคนก็เหมือนเก็บกู้ชิ้นส่วนของความ รู้สึกของตัวเองได้ละ และกำลังค้นหาว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณเป็นใครในโลกใบนี้ คุณมาที่นี่เพื่ออะไรนะคะ คุณต้องการจะทำอะไรจากเจตจำนงภายในของคุณที่แท้จริง มันจะไม่มีอะไรแบบเดิมๆที่คุณเคยได้รับอีกแล้วนะคะ บางคนเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอุ้มชูคุณให้ประสบความสำเร็จทางการเงิน การงานชื่อเสียงเกียรติยศมามากพอ แต่หลังจากนี้นะคะ มันถึงเวลาที่ทุกอย่างเหล่านั้นจะไม่ให้ผลประโยชน์อะไรกับคุณอีก อย่าเพิ่งใจฝ่อนะคะ ฟังให้จบก่อน คือมันเหมือนทุกอย่างเหล่านั้นน่ะ มันไม่ได้ให้ผลต่อใจกับคุณอีกแล้วไง คุณไม่ได้รู้สึกว่าการงานการเงินชื่อเสียงพวกนั้นจะช่วยให้คุณมีความชัดเจนในตัวเองหรือความสุข ในชีวิต และมันกำลังอยู่ในจุดของการแปรเปลี่ยนนะคะ มันกำลังจะไปสู่การสืบค้นว่าตัวจริงของคุณคือใครกันแน่ คุณต้องการจะทำอะไร และคุณอยากจะพัฒนาตัวตนของคุณไปสู่จุดไหน นะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้อยู่ในรากฐานของการวิ่งตามโลกรอบตัวแบบที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบเฮ้ยอยากดูดี จะต้องแบบมีภาพลักษณ์หน้าตารูปร่างที่โอเค แต่พอมาถึงจุดนั้นแล้วคุณกลับรู้สึกว่าก็ไม่เห็นรู้สึกเลยว่าตัวเองดูดีขึ้น ทั้งที่ภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไป แต่ใจคุณไม่เปลี่ยนนะคะ และบางคนวิ่งตามกระแสการเงิน ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ก็ไม่รู้สึกรวยสักที ทั้งที่เงินก็มีนะ แต่ใจคุณไม่เปลี่ยนจากกระแสความยากจนเดิมๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณยังรู้สึกว่า คุณยังไม่ move on คุณยังไม่สามารถดีขึ้นได้จากความรู้สึกและ inner ภายใน แต่ภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ย perfect แล้วนะคะสำหรับทางโลก และสิ่งที่จิตวิญญาณข้างในเขานำทางคุณเนี่ย มันคือการกลับมาในวัฏจักรเดิมๆเนี่ยแหละ การกลับมาเรียนรู้แบบเดิมๆที่คุณเคยเรียนแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มันจะมีจุดที่เหมือนเกิดการเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ ทุกอย่างที่คุณเคยแสวงหาภายนอกจะกลับเข้าสู่ภายใน แต่รูปแบบการเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับอย่างเดิม ก็คือการเดินตามเส้นทางความฝัน การค้นหาตัวจริง การสืบค้น อะไรใดๆที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่เงื่อนไขทางโลกเหมือนเดิมแล้ว แต่ไม่ใช่สิ่งที่คุณโหยหาจากข้างนอกเหมือนเดิมแล้ว บางคนนะคะได้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกสมใจอยากแต่ ไม่รู้สึกว่า ความรู้สึกนั้นจะเติมเต็มอย่างที่เคยเข้าใจ ก่อนแต่งมันอาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะชีวิตจะดีอย่างนี้นะความสัมพันธ์จะอย่างนั้นอย่างนี้พอแต่งแล้วทำไมมันก็ไม่เห็นต่างไปจากก่อนแต่งเลยนี่นะ <laughs> ทำไมฉันยังรู้สึกว่าฉันยังอยู่ในจุดเดิมๆของชีวิตทำไมฉันยังรู้สึกว่างเปล่าในช่วงเวลาบางช่วงอยู่ ดังนั้นนะคะมันเป็นจุดที่ดีมากสำหรับการกลับเข้ามาทำความเข้าใจโลกภายใน ทำความเข้าใจการเรียนรู้จักข้างในของเราให้มันดีขึ้นจากข้างในอะค่ะไม่ใช่แค่การไปเสริมสร้างเปลือกข้างนอก ดังนั้นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ค้นพบว่า อะไรใดๆที่คุณเคยมองแบบเดิม มันจะมีรูปแบบใหม่ในการมองนะคะบางคนจะได้เห็นผีเสื้อค่ะผีเสื้อหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะบางครั้งเป็นผีเสื้อกลางคืนบางครั้งเป็นผีเสื้อที่มีสีสัน บางครั้งเป็นขนนกนะคะช่วงเวลาที่เหมือนคุณอยู่กับการสื่อสารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะมีอะไรที่เป็นสัญญาณบางอย่างที่คุณรู้สึกเอ๊ะกับมันนะคะรู้สึกเอะใจอะค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เหมือนเขากำลัง บอกคุณว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไป และมันเป็นการให้กำลังใจนะคะเพื่อให้คุณสามารถ move on ไปสู่ชีวิตใหม่การเดินทางใหม่หรือบางอย่างที่คุณ กล้าที่จะก้าวออกมาจาก การคุ้นเคย เรื่องเก่าๆโลกใบเดิมความคิดเดิมๆอะค่ะออกมาจากจุดนั้นเพื่อสืบค้นว่าหลังจากนี้คุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง และมันก็เป็นช่วงเวลานะคะที่เหมือนคุณต้องปล่อยบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การปล่อยทางกายภาพแต่หมายถึงการปล่อยวางข้างในจิตใจอะค่ะการปล่อยวางตัวตนเก่าของคุณการปล่อยวางความเชื่อความคิดที่มันวนไปวนมาแบบเดิมๆ ไปสู่โอกาสใหม่การสร้างสรรค์ใหม่นะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานไพ่ที่ดีอะทุกอย่างคือดีหมด ทุกอย่างคือดีมากนะคะแม้กระทั่งไพ่แบบราชินีดาบอะมันยังบอกเลยว่าเป็นอดีตของคุณที่คุณเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง แต่หลังจากนี้ค่ะมันเหมือนมันไม่ได้แค่เข้มแข็งไงมันต้องแบบ fulfill มันต้องใจฟูมันต้องมีความแบบ อุ๊ยมันดีจากข้างในจริงๆไม่ใช่การกัดฟันทนเพื่อให้ข้างนอกมันดูดี คุณกำลังจะไปอยู่จุดนั้นนะคะมันคือจุดที่คุณจะ move ไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนะคะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ค่ะ โลกจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณเคยมองมันเมื่อก่อนแล้วและไม่ว่าคุณจะทุกข์ยากหรือผ่านวิกฤตใดมานะคะตัวตนเก่าบทเรียนเก่า จบลงแล้วค่ะจะไม่กลับมาในรูปแบบนั้นอีกความเศร้าความทุกข์ที่คุณเคยเรียนได้เวลานะคะที่คุณจะกลับมาทำความเข้าใจมันว่าปัจจุบันเรื่องพวกนั้นไม่อยู่กับคุณแล้วนะ คุณผ่านมันมาได้แล้วคุณมาอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีของคุณแล้วอะค่ะแต่มันจะดีได้มากกว่านี้อีกถ้าคุณปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวด ถ้าคุณปล่อยและวางมันลงอะค่ะ จากหัวใจจริงๆด้วยความรู้สึกขอบคุณและ เข้าใจแล้วว่าอดีตมันสอนอะไรให้กับคุณให้คุณเติบโตยังไงมาจนเป็นทุกวันนี้ได้ เมื่อคุณวางมันลงด้วยหัวใจนะคะคุณจะสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้ดีแค่เปลือกนะ ที่คุณเติบโตมาทุกวันเนี้ย คุณไม่ได้ดีแค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่คุณเปลี่ยนไปนะ แต่มันคือการเดินทางของชีวิตที่ทำให้คุณเข้าใจ ชีวิตจากแก่นแท้ภายใน แล้วเมื่อคุณปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีตได้อะค่ะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทันที เปลี่ยนเหมือนดีดนิ้วอะเปลี่ยนแบบไม่ต้องไปพยายามลดหุ่นลดน้ำหนัก หรือว่าไปทำมาหากินให้เงินทองมันเพิ่มพูนเลยแม้แต่นิดเดียว แค่คุณวางความทุกข์ในใจในอดีตของคุณและตระหนักว่าตัวตนของคุณณปัจจุบันได้เติบโตแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ขาดหายอะ มันคือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ มันคือสิ่งที่คุณหามานาน ไม่ว่าจะพยายามเปลี่ยนภายนอกแค่ไหน คุณก็ยังหามันไม่เจอสักที เพราะแท้จริงแล้วมันอยู่ข้างในค่ะ การเปลี่ยนสู่ตัวคุณที่ดีกว่าเนี่ย มันเกิดจากข้างในนะคะ เมื่อไหร่เข้าถึงข้างในของตัวคุณเองได้อะค่ะ คุณจะรู้ว่า คุณเปลี่ยนอย่างแท้จริง คุณไม่ได้รู้สึกกากๆกับความรู้สึกที่แบบเปลี่ยนภายนอกแค่ไหนมันก็ยังว่างเปล่า มันจะไม่รู้สึกอย่างนั้นอีก เพราะคุณรู้สึกได้ว่าคุณปล่อยวางอดีตที่ทุกข์ทนของคุณ และคุณยิ้มรับกับ โชคชะตาที่มันสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ด้วยความ กล้าหาญความหนักแน่นและการเติบโตของคุณ ดังนั้นอดีตที่เคยเจ็บปวด จะไม่กลับมานะคะ เพราะงั้นได้เวลานะคะ เปลี่ยนความคิดของคุณไปสู่ชีวิตณปัจจุบัน ที่คุณตระหนักรู้ได้เลยว่าคุณเติบโตแล้ว คุณดีขึ้นแล้ว และยิ้มรับขอบคุณอดีตของคุณนะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาเพื่อผลักดันให้คุณเติบโต ความทุกข์อะค่ะ บางครั้งเรากลัว เราเกลียด เราไม่ชอบมัน แต่ความทุกข์เนี่ยมันสอนอะไรชีวิตเราหลายอย่างนะคะ มันให้ประโยชน์ที่ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันอะ มีกำลังใจ แม้มันจะทุกข์ก็เถอะนะ มีกำลังใจ มีความแบบกล้าหาญ มีความเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ให้ประโยชน์กับมนุษย์หลายอย่างนะคะ แต่ถ้าเราตื่นรู้แล้วเนี่ย เราจะวางความทุกข์ลงจากใจ เพราะเราไม่ต้องใช้มันเป็นแรงผลักดันอีกแล้ว เราจะใช้จิตวิญญาณในการผลักดันตัวเอง ดังนั้นนะคะ มันถึงเวลา move on จากโฮโลแกรมเก่าๆ ไปสู่การตื่นรู้และการใช้จิตวิญญาณของคุณออกมาทำงานค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีแต่เรื่องของการประสบความสำเร็จชัยชนะและ อะไรต่างๆที่เติมเต็มจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกอะค่ะ คือมันจะไม่ใช่แค่ลักษณะของการมีจากภายนอกเท่านั้น แต่มันต้องเต็มจากข้างในด้วย เพราะว่าไพ่ในเรื่องของ Empress 10 ถ้วยแล้วก็ 6 ไม้นะคะ มันเป็นลักษณะที่เหมือนคุณประสบความสำเร็จ คุณได้รับชัยชนะและคุณเติมเต็มอย่างแท้จริง ซึ่งมันหมายถึงความรู้สึกข้างในด้วย แล้วก็ ความ เต็มอิ่มจากข้างนอกด้วย มันคือพลังงานไพ่ Empress นะคะ คือพระแม่ธรณีเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มชื้น ความมีอู่ข้าวอู่น้ำ ดังนั้นหลังจากนี้ค่ะ ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปในจุดที่ต้องเต็มทั้งข้างนอกและข้างใน อะไรที่คุณเคยใช้ความคิดเก่าๆ ความเชื่อเก่าๆ แล้วมันเป็นทุกข์ มันไม่มีความสุข มันไม่ใช่ตัวตนข้างในของคุณอย่างแท้จริง มันถึงเวลา move on และเปลี่ยนไปนะคะ มันจะไม่อยู่ในจุดแบบที่ผ่านมา ใครที่เคยรู้สึกว่าตัวเองแบบทำอะไรก็ไม่เคยได้รับโอกาสในการทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ หลังจากนี้ค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ทำมัน มันอาจจะไม่มีอะไรที่มาให้คุณรู้สึกสบายใจแบบเมื่อก่อน อย่างเช่นถ้าสมมติคุณเคยมีเพื่อนๆนะคะ ที่เหมือนผลักดันคุณหรือว่าโลกรอบตัวที่เข้าได้กับคุณเนี้ย มันจะไม่มีของพวกนั้นนะคะ แต่คุณจะต้องเป็นคนผลักดันตัวเอง เป็นคนที่เชื่อในเสียงของตัวเองก่อน แล้วมันจึงจะมีรูปธรรมให้เห็นขึ้นมาว่าทิศทางที่มันจะต้องไปเนี่ย มันไปทางไหน เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นการสนับสนุนจากข้างนอกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณสามารถกลับเข้ามาไว้ใจและเชื่อใจตัวเองนะคะ ดังนั้นโอกาสมันมี แต่อาจจะไม่มีรูปแบบที่มันเหมือนเราเห็นได้เลยอะว่าถ้าเราไปแล้วมันจะเป็นยังไง หรือคนรอบตัวเราไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วย และเขาก็ไม่สนับสนุนเราในรูปแบบนั้นด้วย แต่คุณเชื่อเสียงข้างในได้เลยค่ะ ข้างในคุณจะบอกคุณได้ดีที่สุด เพราะถึงแม้ไม่มีใคร support นะคะ ไพ่ Hierophant นะคะ พระสังฆราช จิตวิญญาณภายในอะค่ะ คุรุภายในจะ support คุณ จะนำทางคุณจะให้คุณตามเสียงข้างในไปอะค่ะ แล้วมันจะรับรู้ได้เลยว่าเนี่ยแหละคือเส้นทางใหม่ที่เรากำลังจะเปลี่ยนไปเป็น แล้วมันจะดีและดีและดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณเอาชนะความกลัวในใจของคุณได้ คุณจะชนะโลกทั้งใบ เพราะงั้นเมื่อคุณผ่านด่าน ความรู้สึกจิตตกกังวลและว้าวุ่น ปัญหาภายนอกทั้งหมดไม่ใช่อุปสรรคของคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ มันจะจบยุติสิ่งที่เป็นความกังวลของคุณและไปต่อในจุดที่ move on จากเส้นทางเก่า ทำให้คุณรู้จักตัวตนภายในของคุณอย่างแท้จริง ทำให้คุณดีขึ้นจากข้างในของคุณ และเข้าใจได้เลยค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะค่ะ มันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกแห้งเหี่ยว หรือว่าไปถึงแล้วมันไร้จุดหมายแบบที่ผ่านมาอีกแล้ว มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยกระดับจิตใจไปพร้อมกับเส้นทางในชีวิตนะคะ คุณจะค้นพบตัวเองที่เป็นตัวคุณจริงๆในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอีกแล้วว่า คุณจะสวยกว่าคนอื่นไหม จะหล่อกว่าคนอื่นหรือเปล่า หรือจะมีอันจะกินกว่าใครบ้างหรือเปล่า คุณจะยุติการเปรียบเทียบ เพราะมันชัวร์แล้วว่า ฉันพอใจในตัวตนที่ฉันเป็น ไม่ว่าโลกนี้จะบอกว่าฉันเป็นใครจะดีหรือไม่ดี ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันเป็น นี่เป็นพลังงานที่เหมือนกับหลังจากนี้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในการ transform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ ตัวตนที่คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจ คุณพอใจ และคุณอิ่มเอมใจกับ ตัวตนนี้ของคุณแล้วอะค่ะ แล้วทั้งหมดนั้นนะคะ มันจะยุติการเดินทางเพื่อตามหาตัวตนของคุณ เพราะคุณได้เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบที่คุณปรารถนาและ มันไม่ได้หมายถึงการหยุดชะงักการพัฒนาตัวเองนะคะ แต่หมายถึงข้างในของคุณน่ะ มันอิ่ม มันพอใจ มันพอดี และเมื่อข้างในของคุณพอใจแล้วอะค่ะ มันจะไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเพียรพยายามเพื่อแสวงหามาให้คุณรู้สึกเต็มจากข้างในอีก ส่วนข้างนอกนะคะ ก็คือเราจะพัฒนาตัวเองหรือจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นไปเนี่ย สามารถทำได้นะคะ แต่จิตข้างในของคุณน่ะ เมื่อมันพอแล้วอะ มันพอเพียงกับความรู้สึกแน่นข้างในละ เรารู้สึกพอใจกับตัวของเราในแบบนั้น และมันจะไม่มีความรู้สึกว่า มันจะขาดอะไรหรือต้องมีใครมาเติมอะไรให้คุณอีก มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณได้ตื่นรู้ได้เบิกบานได้ ขอบคุณชีวิต และได้ค้นพบความหมายของชีวิต เป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงของคุณ แล้วจิตมัน นิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราอิ่ม เราไม่ต้องการไขว่คว้าหาอะไรมากินเพิ่ม แต่เราสามารถที่จะ สร้างสรรค์ต่อไปในรูปแบบต่างๆที่หลากหลายได้ แต่จิตของคุณจะไม่ขาดแคลนอีกแล้ว จะไม่รู้สึกว่าต้องวิ่งตามอะไรอีกแล้ว มันจะเต็มข้างในจิตนะคะ แล้วเมื่อจิตมันประภัสสรเบิกบาน คุณจะเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ค่ะ เพราะคุณไม่ได้รู้สึกแล้วว่า การที่คุณจะเลือกเป็นตัวเองเนี่ย มันจะต้องไปพิสูจน์กับใครอีก มันแค่ความสนุกที่เราอยากเป็นจริงๆ โดยไม่ต้องไปอิงว่าคนนู้นจะมองยังไงนะคะ ดังนั้นพลังงานดีมากนะคะ อยากให้เปิดรับพลังงานกันรัวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็เปิดรับความสุขความสำเร็จที่จะมาหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ เชื่อว่านะคะ ทุกคนจะได้ค้นพบตัวจริงของคุณและคุณจะมีความสุขกับชีวิตที่คุณ ได้เป็นตัวเองค่ะ เราเชื่อว่ามันเป็นข้อความจาก Higher Self ที่มีความหมายมากๆนะคะ ในแรนดอมนี้ ชีวิตคุณหลังจากนี้ค่ะ แม้มันจะไม่เหมือนเดิม แต่เชื่อเถอะว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นแน่ๆค่ะ และใครนะคะที่ยังรู้สึกมีจุดติดในชีวิตยังไม่พร้อมจะ move on ไปสู่การเป็นตัวเองจริงๆ แนะนำมารับการโค้ชส่วนตัวนะคะ การโค้ชจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ต้นตอที่คุณจะต้องแก้ปัญหา ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และหากใครรู้ตัวว่าเป็น Light Worker Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกระบบ VIP ของ Channel เพื่อรับฟังข้อมูลและเรียนรู้ในเส้นทางของคุณนะคะ ข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณสามารถก้าวกระโดดในเส้นทางของการตื่นรู้ได้มากขึ้นค่ะ และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกการตื่นรู้ในเส้นทางของคุณ เราเชื่อว่าจะนำพาความรักความสุขและความสำเร็จมาให้กับคุณไปพร้อมๆกับเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงจิตใจไปสู่การตื่นรู้นะคะ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนในเส้นทางนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ